เน่า
เอ้าเฮ็ดจังใดมันคือขึ้นไวแท้เอาอีกจักกอกันน่ะ
โอ้ย
เอาเฮ็ดให้เบิ่งใหม่กันนะ
เดี๋ยว เอ้าขาดไว้เห็นบ่
เอา
บอกไหม ดินมัน ขาดแล้ว ดินยัง
อืม มาเบิ่งเพิ่นขุดมันค่ะคุณผู้ชม อ่ะพี่ชายค่ะเรากำลังขุดมัน ค่ะมาเบิ่งเพิ่นขุดมัน
เป็นโคตรคุณไม่ยัง
ค่ะ เบิ่งเบิ่งวิธีขุดมันเด้อค่ะ บ่ได้ใส่จอบบ่ได้ใส่เสียมเด้อค่ะ ขุดมันค่ะขุดมัน ค่ะ มันสำปะหลังค่ะ มันมันเป็นงามติใช้กันนะเบิ่งขอเบิ่งเนี่ยอันนี้
เอ อเฮิรนแมคโครน้อย
โอ้แม็กโอ้เอิ้นแมคโครน้อย
นั่นมีเขียวนั่นเห็นบ่นั่น้
โอ โอ้อันนี้ติอันเป็นงามเอาเฮ็ดให้เบิ่งอีกกันนะอ้าย เฮ็ดให้เบิ่งอีกกันนะ โอ้เอางามมัน
นั่น
โอ้ให้ให้ เอางามมันเข้าตัวละเนาะ
บ่ได้เสียเงิน เลยจ้างรถ
โอ้โอ้ยเฮ็ดดีให้ โอ้
แล้วหมดหัวมันด้วย
มันก็ หัวบ่ทันใหญ่ค่ะแต่ว่าเราก็อยากขายเนาะ
พุทธา
โอ้เราสิขุดสาเราก็เลยฟ้าวกู้มันออก โอ้หัวบ่ทันใหญ่ค่ะ มันสำปะหลัง อืม มันสำ ปะหลังค่ะ เอ๊ะมันพันธุ์อีหยังเนาะ พันธุ์ระยองติ โอ้มันพันธุ์ระยอง ค่ะมื้อนี้พรีม channel กับพาคุณผู้ชม เข้าป่ามันเด้อค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพรีมสิพาคุณผู้ชมย่างเลาะเบิงหัวมันเนาะค่ะเนาะ กะหัวบ่ทันได้ใหญ่ดอกค่ะแต่ว่าเจ้าของเพิ่น ฟ้าว เจ้าของเพิ่นฟ้าวค่ะเพิ่นสิขุดสระว่าซั่น
สองบาทเก้าสิบ
โอ้มัน อันโลละเนาะเขาเขาคิดเป็นหยังก็เป็นตันติ อันที่ว่าสามบาทนี่คือคือ
เออตัน
ตันคือหยัง โลละเหรอ
ตัน ตันละพัน
ตันละพัน
เออมันมันมันเก้าร้อยมันหยังวะ
บ่แม่น บ่บ่คันว่าสามบาทนี่คือสิเป็นโลละเนาะ โลละสามบาทติ โอ้คันว่าโลละสามบาทก็ถือว่า อ่าราคาพอฟัง
สามบาท
อ่าราคาพอฟังอยู่ค่ะ
ก็ต้องเกิดก็จะเกิดบาทสองบาท
สามบาทถึงสี่บาทนี่ถือว่าราคาดีค่ะ
โอ้ยบ่ได้สี่บาท
เคยถึงบ่สี่บาท
โอ้ยหาบอกเนาะนี่ฮะมันสูงตัวนี้
ตีสองสองถึงสามบาทแม่นบ่
สองเก้า
อ๋อ อ่าพิมพ์พิมพ์บ่ฮู้ค่ะว่ามันราคาเท่าใด <laughs> ขอกราบประทานอภัยคุณผู้ชมหลายๆค่ะ <laughs> อย่างหลายแล้วว่าได้สามบาทว่าค่ะถ้าเพิ่นก็สิใส่รถอีแตนเพิ่นไปขายก็ขึ้นตะสั่ง ขายให้ พ่อค้า คนกลางเนาะค่ะเนาะ
บาทเก้าสิบว่านี่ ได้สามบาทก็ได้
อืม อืมเป็นเที่ยวเนาะค่ะ
คนละล้าน
โอ้ สองบาทสองบาทเก้าสิบถึง
สามบาท
ถึงสามบาท
มันเป็นบางล้าน
อืมโลละเนาะค่ะโลละ
แต่มัน
ค่ะเดี๋ยวเข้าไปเบิง เอื้อยอ้ายเล่าขนมันขึ้นรถกันค่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์สิพาคุณผู้ชม ไปเบิงเนาะค่ะเนาะ อ่าว่าเพิ่นเฮ็ดจังใดขนมันขึ้นรถ <laughs> ค่ะ ขั้นตอนการเก็บเกี่ยวเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ใส่รถ อ่าไถนาเดินตามค่ะ อ่าใส่รถไถนาเดินตาม เอ่อ ขนเคลื่อนย้ายมันออกจากพื้นที่เนาะค่ะ กว่าว่าสิได้เงิน ได้ทองเนาะค่ะเนาะ อ่าพี่น้องเกษตรกรของเฮาเนาะค่ะ ใส่แรงงาน กว่าสิได้เงินได้ทอง ต้องขยันค่ะ ต้องขยัน นี่แหละค่ะวิถีชีวิตของอ่าชาวไร่ชาวนาเนาะค่ะเนาะ อ่า เฮาก็สิอยู่กันจั่งซี้ล่ะค่ะ อยู่กับไร่กับนาอยู่กับ ดินค่ะ อยู่กับดินกับดอนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้พิมพ์สิใส่ภาษาอีสาน <laughs> เต็มรูปแบบเด้อค่ะคุณผู้ชม ย่างเลาะเบิงค่ะพี่น้อง เลาะเบิง เพิ่นดึง ดึงหัวมันขึ้นจากดินแล้วเพิ่นสิตัด เพิ่นสิตัด อ่า ตัดออกจากต้น อ่า ลักษณะนี้ล่ะค่ะ ตัดออกจากต้นแล้วเพิ่นก็สิ ดึงเอา ยกเอาโขด ยกเทิงโขดจั่งซี้เลยค่ะ ขึ้นเทิงรถ ขึ้นเทิงรถไอ้ไถนาเดินตามเนาะค่ะ เพื่อที่ว่าสิเคลื่อนย้าย อ่า ไปสู่ สู่รถ อืม รถอีแตนอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ <laughs> รถนั่งแตน รถอีแตน รถนั่งแตนค่ะ คุณผู้ชม <laughs> คันบ้าน อ่า ทางบ้านพิมพ์สิเอิ้นรถอีแตนค่ะ สูงสุดนี่สิได้สามบาทบ่ค่ะ
สามบาท
ราคาสามบาทเนาะ
ทางทางเราหวา แต่ว่าทางอื่นก็บ่รู้คือกัน ละแวกเรานี่สูงสุดประมาณสามบาท แต่ก็บ่ค่อย บ่ค่อยดู๋ บ่ค่อยขึ้นบ่อยดอก
อืม
ส่วนมากสิยั้งอยู่สองบาทห้าสิบ สองบาทสามสิบ
อืม
สามสิบตังค์ สองบาทห้าสิบตังค์
โอ้ค่ะค่ะ
นี่ล่ะช่วงนี้ล่ะขึ้นสองบาทเก้าสิบ ก็ถือว่าราคาก็โอเคอยู่
อืม
การที่เราไปขายเขาเจ้าก็สิหักอันนั้นเรานำ หักค่าสิ่งเจือปนสิบเปอร์เซ็นต์
สิ่งเจือปน
นี่ล่ะ
คืออันจั่งซี้ติ อันดินอันเศษดิน
เป็นเป็นดินเป็นเออ
เศษไม้ เศษไหลอิหยังซี้ติ
จ้ะ นั่นล่ะ สิ่งเจือปน
จักจักเปอร์เซ็นต์เกาะ
สิบเปอร์เซ็นต์
ฮ้วย บ่แม่นหลายอยู่บ่สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ ตันหนึ่ง ตันหนึ่งเราได้เงิน สองพันเก้าเขาก็สิหักเราสองร้อย
โอ้
นี่ล่ะ
หักออกสองร้อย
เออ
โอ้หลายอยู่เด้นี่เนาะหักหักหลายเด้นี่เนาะ ตันหนึ่งสองร้อยโอ้ก็
เพราะหน้านี้ หน้านี้เขาก็หักเราหลายแหน่อยู่ เพราะว่ามัน
อืม
เว้าไปแล้วมันเรามันก็ดิน ดินหลายคือว่าล่ะ มันฝนตกดู๋
โอ
เราเรากู้ขึ้นมามันก็
้ สองร้อยนี่
เป็นตมเป็นหยังมันก็
โอ้ โอ้ยสองร้อยเนาะก็ หลายอยู่เด้เนาะโซขี้ไร่ก็ ยะสะหักหลายหลายท้อสัวว่าสิได้เนาะสัวว่าเฮาสิปลูกลงทุนลงงอนได้เนาะ ค่าแรงค่าปุ๋ยค่าน้ำมูกน้ำมันแม่นบ่ใหญ่
ค่าหมดซุแนวหั้นแหล้ว
เออ บัดบัดเป็นหัวแล้ว แกไปขาย ยังมาหักอันสิ่งเจือปนสิบเปอร์เซ็นต์อยู่นี่แหม โอ้ยเนาะ เฮ็ดจังใดเนาะพี่น้องเฮานี่ ชาวเกษตรกรเฮานี่แหมเฮ็ดจังใดฮึ อันแบบว่า
นี่ล่ะ
ถ้าคัน คันร่วมกลุ่มกันไปนี่มันเป็นจังใดค่ะอันมีบ่มีการแบบว่าร่วมกลุ่มกันไป
ไปหยัง ไปขาย
ขายไปไปขายแบบว่า อ่าคือ
บ่ได้ผ่านลาน
เอ่อร่วมกลุ่มกันไปขายเป็นกลุ่มเป็นก้อนจังซี่แหม
แบบบ่ บ่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางจั่งซี้
มีบ่ แม่นมันมีบ่แบบนั้น
บ่ เพราะว่าละแวกเราก็ผู้ปลูกมันก็ปลูกผู้ละบ่หลายจั่งซี้นะ
อืม
ปลูกมันผู้ละสองสามไร่สี่ห้าไร่ คือเขาเจ้าปลูกไว้ท่า อั่น ยาม ท่ายามสิปลูกอ้อยซื่อซื่อนั่นนะ
อื ม
แถวเรานี่มันบ่หลาย ส่วนมากสิเป็นอ้อย
เฮาก็แก่เขาไปหาพ่อค้าคนกลางเลยล่ะว่าติ
อือ แก่ได้ไปแก่ข้าว
เออก็ว่า ว่าเฮาไปขายมันคือจังเฮาไปว่าไปขายข้าวนี่ล่ะเนาะ
อือ
คันว่าไปอั่นว่าเฮาไปขายบ่แม่นเด้บัดนี้ แม่นเขาขายเอา <laughs> แม่นบ่ค่ะ ไปนี่อันคือเขาเจ้าเป็นคนขายเฮาเฮาแก่ไป อันเขาเจ้าสิให้เท่าใด เขาเจ้าสิให้เท่าใดนี่แต่แม่นเขาเจ้าว่าเอาเนาะตามตามที่เห็นเห็นอันนี้มันเป็นมันมันคือความจริงเนาะอันนี้เฮาเว้าความจริงจัง
อือ เขาเจ้าว่า
อ่า เฮาสิแก้ไขแบบอ่าเรื่องแบบนี้เนี่ย ก็ก็จักว่าบ่ฮู้สิเฮ็ดไปแนวทางใดเฮาก็บ่ฮู้เนาะเฮาเป็นเกษตรกรเนาะ
เกษตรกร
เออเฮาเป็นเกษตรกรคันแม่นมี อ่าผู้นำหรือว่าผู้นำชุมชนหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ใหญ่ อ่าในชุมชนเฮานี่สามารถแก้ไขปัญหาอันอันนี้ได้นั่นคือสิดีเนาะค่ะเนาะ คือสิดีในจุดนี้ที่ว่าอ่าเฮาสิบ่ได้ไปอั่นเสียเปรียบเขาเจ้าหลายในการ การขายสินค้าของเฮาอ่าผลผลิตการเกษตรของเฮานี่แหม อ่าเนาะแม่นบ่คะ
จ้า สิแม่นอยู่
เออ กล้วย อันเว้าอัน ค่ะคุณผู้ชมคะมื้อนี้สำหรับมื้อนี้พิมพ์กับพาคุณผู้ชมย่างเบิง ไฮ่มันเนาะค่ะแล้วก็เบิงที่เอื้อยเล่าทำงานเนาะค่ะก็มานั่งสอเพิ่นอยู่นี่แหละค่ะคุณผู้ชมสำหรับมื้อนี้ก็ อ่าได้โอกาสได้เวลาแล้วสิขอลาเอื้อยเล่ากลับบ้านก่อนเด้อค่ะ
ค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชม <laughs> ให้เบิ่งหน้าเอื้อยเล่าเล่าแล้วเนาะค่ะอ่า เดี๋ยวมื้ออ่าโอกาสหน้าพิมพ์สิพาคุณผู้ชมมาย่างเลาะไฮ่เลาะหน้าอีกเนาะค่ะอ่าสำหรับมื้อนี้พิมพ์ก็สิได้ขออำลาลาจากก่อนค่ะเอื้อยเมื่อก่อนเด้อ เมื่อก่อนจ้าเมื่อก่อน ค่ะไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ